สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับจอบอยคนก่อนทำไมถึงเป็นแค่ภาพเงาแล้วก็จอบอยคนก่อนเนี่ย ถ้าเกิดแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมถึงได้พ่ายแพ้ต่อ ยี่สิบ กษัตริย์ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยก็จะมาคุยแล้วก็วิเคราะห์เรื่องราวพวกนี้กัน โดยที่เรื่องราวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือเหตุการณ์ในตอนล่าสุด ที่เราจะได้เห็นนะว่าจอบอยเขานั้นมีฮาคิราชันที่มันแข็งแกร่งมากใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ด้วยนะว่าฮาคิราชัน มันสามารถใช้ในการบีบอัด แล้วก็ผูกมันไว้กับเชือก เพื่อให้เอมเมดนั้นนำไปใช้ในอนาคตหลังจากนั้นได้ โดยที่เรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย มันดูเป็นเรื่องราวที่มันงงๆเหมือนกันนะว่าเชือกเส้นเดียวเนี่ยสามารถเก็บฮาคิราชันมาได้ตลอด แปดร้อย ปี ซึ่งถ้าเกิดจะให้อธิบายเหตุผลเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่บอกบอกได้นะว่า โดยวิทยาการในสมัยก่อนที่มันสูงกว่าในปัจจุบัน มันก็เลยอาจจะทำให้เชือกเส้นเดียวเนี่ยสามารถเก็บฮาคิราชันของจอบอยไว้ได้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าการที่มีเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้าขนาดนี้เนี่ย แต่กลับใช้เชือกในการเก็บฮาคิราชัน แถมมันยังเป็นฮาคิราชันที่แข็งแกร่งบนสุดๆเนี่ย มันก็เลยดูตลกและก็ดูแปลกๆไปสักหน่อยนะฮะ และนั้นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่านอกจากฮาคิราชันที่จอบอยคนก่อนได้ผนึกเอาไว้กว่า แปดร้อย ปีเนี่ย มันจะมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าที่จอบอยคนก่อนได้ผนึกเอาไว้แล้วก็ส่งต่อมาสู่อนาคต เพราะว่าถ้าเกิดมีสิ่งพวกนั้นขึ้นมาเนี่ย มันก็น่าคิดว่าสิ่งพวกนั้นคืออะไร แล้วก็สมบัติลับวันพีชที่คนทั่วโลกนั้นอยากได้เนี่ย มันจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จอบอยคนก่อนได้ผนึกแล้วก็ส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าจากที่เราได้เห็นนะว่าเป็นแค่ฮาคิราชันเพียงแค่อย่างเดียวเนี่ย พลังของมันยังโหดขนาดที่ว่าห้าผู้เฒ่านั้นโดนทีเดียวแล้วกลับไปที่เมริจัว ส่วนท่านอิมที่อยู่ที่เมริจัวที่ห่างไกลเนี่ย ก็สัมผัสได้แล้วก็ตัวสั่น พร้อมกับกรีดร้องออกมาจากฮาคิราชันของจอยบอยเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าจอยบอยคนก่อน พลังที่แท้จริงแล้วก็พลังเต็มที่ของเขาเนี่ย มันจะมีความแข็งแกร่งและความสามารถระดับไหน เพราะว่าขนาดถ้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมที่เป็นอมตะ พวกเขานั้นเจอแค่ฮาคิราชันและยังเกรงกลัวขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าแปลกนะว่าคนที่เป็นอมตะทำไมต้องกลัวฮาคิราชันอะไรขนาดนั้น หรือว่ามันจะเป็นการตอบสนองและความเคยชินของร่างกายนะฮะ ที่เวลาเจอคนที่แข็งแกร่งหรือว่าศัตรูเก่า ที่ตัวเองนั้นพ่ายแพ้แล้วก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เนี่ย มันก็จะมีอาการตัวสั่นแล้วก็หวาดกลัวอะไรแบบนั้น แต่ว่าจากเรื่องราวที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย นั่นคือเรื่องราวที่บอกนะว่าอาณาจักรโบราณในอดีต แล้วก็จอบอยในอดีต พวกเขานั้นพ่ายแพ้ต่อเหล่ายี่สิบกษัตริย์ ซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกเพราะฮาพุทธะและก็ท่านอิมเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ฝ่ายเรายี่สิบกษัตริย์ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ชนะในการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ย มันก็น่าแปลกนะว่าทำไมพวกเขาถึงต้องหวาดกลัวคนที่เคยพ่ายแพ้พวกเขามาแบบนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เวก้าพังก็บอกนะว่าคนชนะเนี่ยคือคนที่ได้เขียนประวัติศาสตร์ทั้งหมด และก็เรื่องราวที่บอกนะว่าเวก้าพังเขานั้นไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่บอกบอกนะว่าเหล่ายี่สิบกษัตริย์เอาชนะมาได้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นชัยชนะที่ไม่ได้ขาดลอยหรือว่าสวยงามอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นยี่สิบกษัตริย์ยี่สิบคนนะฮะที่รุมจอยบอยเพียงแค่คนเดียวแล้วเอาชนะมันก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นการที่ท่านอิมและก็ผู้เฒ่านั้นจะหวาดกลัวขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าในสมัยอดีตเนี่ยต้องใช้ยี่สิบกษัตริย์ยี่สิบคนในการเอาชนะจอบอยเพียงแค่คนเดียวมาได้เพราะฉะนั้นการที่ในปัจจุบันนั้นมีแค่ห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าพวกเขานั้นต้องหวาดกลัวจอบอยอยู่แล้วเพราะว่าก็ลองคิดเล่นๆนะว่าถ้าเกิดห้าผู้เฒ่ากับท่านอิมนั้นคือยี่สิบกษัตริย์ในอดีตเนี่ยการที่พวกเขานั้นเป็นอมตะมาถึงปัจจุบันมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกนะว่ายี่สิบกษัตริย์การที่มีความสามารถที่ทำให้เป็นอมตะได้เนี่ยทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมเป็นอมตะโดยการเป็นทั้งยี่สิบคนในประมาณนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดจะตัดลิลลี่ไปเนี่ยมันก็ยังเหลือตั้งสิบเก้าคนนั่นแหละแบบนี้เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่แน่นะว่าจอบอยในอดีตเขาน่าจะเป็นคนที่จัดการเหล่ายี่สิบกษัตริย์จนพวกเขานั้นตายกันหมดแล้วก็เหลือไม่กี่คนจนมาทำให้ทางท่านอิมและก็ฮาผู้เฒ่าเพียงแค่เจอฮาคิราชันของจอยบอยมันก็ทำให้พวกเขานั้นหวาดกลัวและก็นึกถึงอดีตได้แล้วนะฮะ และก็หนึ่งเรื่องราวในตอนล่าสุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าจอยบอยเขานั้นใส่ผ้าคลุมแล้วก็มีหมวกฟางใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากสเกลในตอนล่าสุดเนี่ยหมวกฟางที่อยู่ที่มาริจัวมันก็น่าจะเป็นหมวกฟางของจอยบอยคนก่อนแต่ว่าที่น่าสงสัยนี่คือจนถึงในตอนนี้ทำไมภาพของจอยบอยนี่ยังเป็นแค่เงานะฮะ โดยที่เรื่องราวที่น่าสนใจนั้นมีสองเรื่องนั่นคือเรื่องแรกเนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่จอยบอยคนก่อนเขาเนี่ยมีหน้าตาที่เหมือนกับลูฟี่อะไรแบบนี้ เพราะว่าขนาดเอเมดเขาเนี่ยยังคิดเลยนะว่าลูฟี่นั้นเป็นจอยบอยคนก่อนใช่ไหมฮะ โดยที่เรื่องนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งกว่าเนี่ยนั่นคือจอยบอยคนก่อนเขานั้นมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะที่เป็นความสามารถที่ลูฟี่นั้นใช้ในปัจจุบันและความสามารถนิกะลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะยังไม่ใช่ความสามารถที่มันเต็มที่ของนิกะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าจอบอยคนก่อนที่เขานั้นยังเป็นภาพเงาอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าจอบอยในตอนนั้นใช้ร่างนิกะที่แท้จริงแล้วก็ใช้พลังที่แท้จริงของเทพนิกะจนมาทำให้เนื้อเรื่องนั้นไม่สามารถเปิดเผยได้นะว่าจอบอยเขานั้นมีหน้าตาและก็รูปร่างยังไงนั่นเองนะฮะ เพราะว่าดูจากเรื่องราวฮาคิราชันในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการบอกใบ้นะว่าลูฟี่เขานั้นยังสามารถแข็งแกร่งได้มากกว่านี้หลายเท่าเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้จากเนื้อหาและก็เรื่องราวในตอนล่าสุดมันได้เกิดเป็นเรื่องราวที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ